เอาล่ะ อย่างแรกเลยก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมอยู่ใน EP ภารกิจของ Summer Break Cat พาร์ทที่ 2 นั่นเองเนาะ สำหรับด่านที่ 2 ไปเลยแมวลูซี่ เช่นเคยนะคุณผู้ชม เขาจะเก็บรายละเอียดที่ยังมีแมงปอแมงวันอยู่ด้วยเนาะ แล้วก็ยังเสียงน่ารำคาญเหมือนเดิมเลย โอเค มันดูง่ายไปหน่อยเนาะ แล้วทำไมผมเอาวาคิรีไปไว้นี่เนี่ย วาคิรีมันควรอยู่ข้างบนไม่ใช่เหรอ ไป Let's go, boy. ทีนี้ก็จบภารกิจซะเถอะเพื่อน โอเค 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 สำหรับคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะ เพราะว่าผมจะเล่นแค่หนึ่งด่าน โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ก็บาย อาจเป็นคอนเทนต์ทำไปเรื่อยๆก็ได้จนกว่าด่านจะหมดนั่นเองเนาะ และที่สำคัญเลยก็คือหนึ่งด่านต้องรอ 28 นาที โอเค มันเยอะมากๆ ไม่ใช่สิ 30 นาที โอเค คุณผู้ชม บาย และที่สำคัญมากๆ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดซับสไครบ์กันด้วย และที่สำคัญมาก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 สุดๆ ติดตามผมด้วย และที่สำคัญยูเบอร์ซุปเปอร์แรร์สุดๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคุณผู้ชม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเอง สำคัญมากๆ บาย